เด็กๆเหล่านี้เคยได้ชื่อว่าเป็นเด็กด้อยโอกาส เพราะเป็นชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ภูเขาสูงจังหวัดเชียงราย แต่ปัจจุบันคำว่าเด็กด้อยโอกาส ไม่สามารถนำมาใช้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคีได้อีกแล้ว เพราะนโยบายการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นอาชีพของผู้อำนวยการศุภโชค ปิยะสันต์
โรงเรียนนี้ ก็เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในตำบลแม่ฟ้าหลวง เขตโครงการพัฒนาดอยตุง ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็จะเป็นเด็ก ชาวเขาเผ่าต่างๆ โรงเรียนห้วยไร่สามัคคีเองเป็นเด็กที่ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นชาวเขาเผ่าอาขา ชาวจีนยูนาน แล้วก็ชาวไทยใหญ่ ก็สัดส่วนก็ประมาณอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง ซึ่ง เด็กส่วนใหญ่พอเป็นชาวเขาเนี่ยผลการเรียนเขาจะไม่ค่อยที่จะ สู้พื้นราบไม่ค่อยได้ ตอนที่เรายังไม่เปิดม.ปลาย เราก็พบปัญหาว่าเด็กที่จบม.ต้นแล้วไปเรียนต่อในเมืองเขาต้องเข้าไปในเมือง ก็ปรากฏว่าเด็กเขามีปัญหาในการแข่งขันด้านการเรียน ก็เลยเกิดแนวคิดที่จะเปิดการเรียนการสอนม.ปลายเพื่อสร้างโอกาสให้เกิดที่นี่ก่อน พอเราเริ่มเปิดม.ปลายก็ ก็ยังใช้หลักสูตรปกติอยู่ เพราะเราก็ยังไม่ได้รู้ผลเนาะ พอใช้ไประยะหนึ่งก็มองเห็นว่าแบบนี้มันไม่น่าจะใช่ ตอนผมอยู่ที่นี่ได้ประมาณ สิบเอ็ด เดือนเนาะ สมเด็จพระเทพก็เสด็จ พระองค์ท่านดำรัสว่าเด็กที่นี่นะ เรียนก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เกรดก็ได้ประมาณสองกว่านิดๆ จบมาส่วนใหญ่ก็ไม่เรียนต่ออีก เพราะฉะนั้นเรื่องอาชีพต้องคิด ก็เลยเป็นที่มา แล้วก็เลย คิดพัฒนาหลักสูตรของตัวเองขึ้นมาโดยบรรจุรายวิชาชีพเข้าไป โรงเรียน ห้วยไร่สามัคคีเป็นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง นะครับ ซึ่งสมเด็จย่าเข้ามาพัฒนาพื้นที่ จริงๆ แล้วถ้าย้อนกลับไปเรื่องของโครงการพัฒนาดอยตุงก็คือพอสมเด็จย่าเข้ามาในพื้นที่ พระองค์ท่านเห็นว่า พื้นที่ตรงนี้น่าจะได้รับการพัฒนา พระองค์ท่านก็เลย ดำรัสนะครับว่าจะมาปลูกป่าบนดอยตุง พระราชปณิธานของพระองค์ท่านบอกว่าจงช่วยเขาให้เขาช่วยเหลือตนเองได้ อันนี้ก็เป็นเป็นโจทย์ใหญ่ แต่แล้วเราก็ไปดูโครงการของพระองค์ท่านที่ที่ทรงริเริ่มที่คิดในโดยตรงเออท่านเริ่มไม่ให้คนตัดไม้ทำลายป่า ท่านเริ่มสร้างอาชีพให้เขา ท่านเริ่มที่จะให้เขารู้สึกว่าคนอยู่ร่วมกับป่าได้ อันนี้เป็นแนวคิดกว้างๆที่เราจะต้องถอดปรัชญาถอดแนวคิดเหล่านี้ เข้ามาใส่ในหลักสูตรของเรา ตอนที่เราเริ่มทำกันแล้วตั้งโจทย์กันชัดๆเนี่ยเราเชิญผู้เกี่ยวข้องหลายส่วน ทั้งผู้ประกอบการของโครงการพัฒนาดอยตุง ถ้าเป็นเจ้าของไซต์งาน สวนเกษตรสวนไม้ดอก โรงกาแฟโรงงานกระดาษสาพวก งานฝีมือของของชนเผ่า อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นจาก ผู้รู้ด้านอาชีพคิดว่าเออถ้าเกิดเราจะต้องผลิตเด็กให้มีคุณลักษณะแบบนี้ เราน่าจะบรรจุหรือสอนรายวิชาอะไรยังไงบ้าง
การจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นอาชีพของโรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคี ได้ถูกปรับปรุงและพัฒนามาเป็นระยะ จนกระทั่งปัจจุบันหลักสูตรรายวิชาที่มุ่งเน้นอาชีพ ถูกจัดอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโดยแบ่งเป็นห้าแผนการเรียนคือ สายสามัญเกษตรกรรม คหกรรม อุตสาหกรรมและคอมพิวเตอร์ธุรกิจจีนซึ่งนักเรียนจะเลือกเรียนตามความสนใจและศักยภาพของตนเอง
เดิมทีเราก็ยังไม่ได้สนใจม.ต้นเนาะเราสนใจม.ปลายเพราะเด็กที่เข้าม.ปลายเราไม่ได้มีเฉพาะเด็กเราเด็กที่จบจากโรงเรียนอื่นมาก็มี นะครับเราก็เลยออกแบบหลักสูตรม.ปลายให้เป็นช่องทางที่ผมว่าแทนที่จะเป็นวิทย์ สายศิลป์สายวิทย์คณิตอะไรเงี้ย แต่พอผ่านไประยะหนึ่งเราพบว่า เออเด็กมันมีปัญหาในการ บางคนรู้สึกมาอีกทีว่าเออผมไม่น่าจะเรียนเกษตร น่าจะไปเรียนช่าง เราก็เลยย้อนกลับมาว่าเออถ้าอย่างนั้นเราต้องไปเตรียมเด็กแต่ม.ต้นแล้วล่ะเขาจะได้ลองก่อน อทำไปพักหนึ่งเราก็ตีกลับมาที่หลักสูตรในระดับม.ต้น โดยการทำให้เขาได้เจอรายวิชาเหล่านี้ ตอนนี้เราออกแบบให้ม.หนึ่งเนี่ยเด็กจะต้องลองฝึกงานทางด้านการเกษตร ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรครูให้เธอลองไปก่อนม.สองก็จะฝึกเรื่องการงานช่างงานประดิษฐ์ที่ต้องหยิบจับเครื่องไม้เครื่องมือช่างเนี่ยนะครับ พอมาม.สามก็จะต้องเรียนเรื่องงานอาหารงานบริการ คาดว่าเราคาดว่าหลังจากผ่านไป ทุกส่วนแล้วเนี่ย ขึ้นมาม.สี่เขาจะสามารถบอกตัวเองได้ว่าเขาสนใจอะไร
นอกจากการหาวิธีให้นักเรียนรู้ความสนใจของตนเองแล้ว อีกหนึ่งความท้าทายของผู้อำนวยการศุภโชค เมื่อมุ่งมั่นที่จะจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นอาชีพ นั่นก็คือ ทัศนคติของครูในโรงเรียน
ส่วนหนึ่งเนี่ยผมทำมากก็คือในส่วนของการสร้างความตระหนักให้คุณครูในโรงเรียน ครูก็ต้องเข้าใจ กระบวนการเรียนการสอนอาชีพ มีเจตคติ มีความมุ่งมั่นทุ่มเทที่ดีกับกับการเรียนการสอนแบบนี้เนาะ เพราะว่าประเทศไทยเราตามความสำเร็จของโรงเรียน เราประเมินความสำเร็จคุณภาพการศึกษาจากคะแนนสอบ เอ็น ที โอ เน็ต เขาไม่ได้มาสอบเด็กผมชงกาแฟนะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็กังวล คุณครูบอกผอ.ถ้าสอนอาชีพเยอะๆเดี๋ยวคะแนนเราร่วงทำไง ผมก็บอกว่าผมไม่อยากให้เด็กจบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ออกไปแล้วทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง เอาคะแนนไปทำอะไรถ้าเกิดเขาจบด้วย สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อ อันนี้ก็ต้องคุยกันใหม่ ผมก็พยายาม balance ความคิดตรงนี้ของคุณครูเพื่อที่จะไม่ให้เขากังวล เพราะนั้นการสร้างความตระหนักให้กับคุณครูในโรงเรียน จึงจำเป็นจำเป็นมากให้เขาเห็นด้วย ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำกำลังจะเกิดประโยชน์กำลังจะเป็นอะไรที่ดีกับคนที่นี่
ก็เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ามันต้องมีการพัฒนาทั้งตัวครูเขาเรียกว่าปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีวิธีสอนหมดหนึ่งต้อง search หาความรู้นะคะ จากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จากเครือข่ายที่เป็นอาชีวะที่เขาให้ข้อมูลทางทางเน็ตแล้วก็ไปประชุมร่วมกับคณะ ครูบาอาจารย์ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายว่าจะต้องสอนทำนองไหนแล้วก็ไปศึกษาการสอนเขาเพราะเราต้องเอานักเรียนไปเรียนที่โน่นก็ต้องไปสังเกตการต้องนั่งอยู่กับนักเรียนตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วเราก็มาปรับใช้ประยุกต์ใช้กับอของของเราเนี่ยค่ะ
อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญสำหรับการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นอาชีพ ซึ่งผู้อำนวยการศุภโชค ได้อำนวยการและสนับสนุนการสอนของครู โดยเน้นการใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชน
ตอนตอนเริ่มต้นทำรายวิชาชีพใหม่ๆวิทยากรท้องถิ่นวิทยากรชุมชนที่เขามีความรู้เนี่ย เราเคยคุยกันว่าถ้าจะสอนเด็กให้ทำงานอาหาร แล้วอาหารนี้ต้องขายได้อาหารนี้ต้องมีจุดต่าง เราจะสอนแบบข้าวแกงเขียวหวานแกงคั่วอะไรทั่วไปมันคงจะธรรมดา ก็กลายเป็นอาหารจีนอาหารชนเผ่า ตรงนี้ต้องเอาความรู้จากชุมชนที่เขามีทักษะ หนึ่งเขามีวิทยากรให้เรา สองเรามีเรามีแหล่งเรียนรู้ที่เป็นสถานประกอบการ เช่นสายงานทางการเกษตรถ้าขับรถขึ้นดอยตุงก็จะเจอสวน ที่เพาะกล้าไม้เต็มไปหมด อันนี้ก็เป็นแหล่งที่เด็กเขาออกไปฝึก หรือไปเจอรีสอร์ทเป็นระยะระยะอันนี้เราก็มีการพูดคุยขอความร่วมมือและส่งเด็กไปฝึกงาน
หลังจากที่ใช้หลักสูตรการสอนที่มุ่งเน้นอาชีพมาได้เกือบสิบปี ผลงานของนักเรียนก็พิสูจน์ให้เห็น ว่าโรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคีมาถูกทางแล้ว
เด็ก ที่เรียนกับเราเนี่ยจะมีทักษะที่เขาร่ำเรียนมาสูงโดยที่เราทดสอบโดยการส่งเด็กเข้าไปแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรม ทุกปีเราจะได้เหรียญทองมาโดยเฉพาะกลุ่มงานอาชีพเนี่ยสูงกว่าโรงเรียนอื่นๆอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าเด็กมีฝีมือเด็กมีทักษะ อันที่สองคือความพึงพอใจนะความพึงพอใจของชุมชน เท่าที่เราเปิดมาแล้วก็เทียบปริมาณเด็กที่เข้ามาชั้นม.ปลายเนี่ยมันก็ขยับขึ้นทีละนิดละนิดเสียงจากชุมชนผู้ปกครองเขาก็เห็นด้วยที่จะให้เราสอนลูกเขาแบบนั้น นะครับ ตอนหลังมาก็เริ่มพยายามสร้างความพร้อมเนาะสร้างความพร้อมในเรื่องของ สถานที่เรียนรู้แหล่งเรียนรู้ต่างๆได้งบประมาณอะไรมาแล้วก็สร้าง shop ต่างๆเพิ่มมากขึ้น จนกระทั่งตอนนี้เราจะมี shop งานช่าง shop งานอาหาร shop งานสายงานเกษตร ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับเด็กกลุ่มงานคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ
ผู้อำนวยการศุภโชค ปิยะสันต์ ได้สรุปบทบาทของผู้บริหารภายใต้การนำโรงเรียนที่ใช้หลักสูตรการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นอาชีพไว้ดังนี้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตรที่นำมาใช้ จัดเตรียมและพัฒนาครูและผู้ใช้หลักสูตรด้วยวิธีการต่างๆ จัดครูเข้าสอนให้เหมาะสมกับความรู้ อำนวยการและสนับสนุนการสอนของครูโดยการจัดเตรียมอาคารสถานที่วัสดุอุปกรณ์งบประมาณและเครื่องมือต่างๆที่เกี่ยวข้อง สร้างขวัญกำลังใจและส่งเสริมความก้าวหน้าแก่บุคลากรเสมอ ดำเนินการนิเทศและติดตามประเมินการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง รวมถึงให้แนวทางบทบาทของครูไว้ด้วยว่าครูเป็นผู้นำหลักสูตรที่ได้รับการพัฒนาแล้วไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ประสานงานกับครูจากวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย วิทยากรพิเศษจากโครงการพัฒนาดอยตุง ในด้านการจัดการเรียนรู้และการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการฝึกปฏิบัติงานเตรียมพาหนะในการเดินทางไปแหล่งเรียนรู้เตรียมความพร้อมและนัดหมายผู้เรียน สรุป และรายงานผลการดำเนินงานภาคเรียนละหนึ่งครั้ง
สิ่งที่เรา มุ่งหวังนะครับเป็นเป็นความฝันของ ของโรงเรียนก็คือการที่ จะทำให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่สามารถผลิตจนผลิตเด็กจนสามารถประกอบการเนาะ มีวิสาหกิจโรงเรียนอย่างที่ว่ามีร้านค้า มีศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ มีช็อปฝึกงานที่ได้มาตรฐาน เราจะต้องพัฒนาเด็กงานอาหาร ให้มากกว่าการเป็นแม่ครัว ต้นจนเป็นถึงเชฟ อันนั้นจะถือว่าเราสำเร็จ เราต้องพัฒนาเด็กเกษตร จนกระทั่งเขาเป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่หรือว่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์จัดการอะไรได้ ซึ่งซึ่งตอนนี้เราพยายามหาธุรกิจจำลองให้เกิดขึ้นในโรงเรียน ถ้าเป็นได้อย่างนั้นก็จะจะถือว่าเราสำเร็จในในส่วนที่เรารับผิดชอบระดับม หก ผมก็ถือว่าเป็นความท้าทายเนาะ เขาคัดเลือกเรามาทำ มั่นใจว่าเราทำได้ ก็แสวงหาความรู้แล้วก็ลงมือทำ พอทำแล้วได้หน้าตาโรงเรียนแปลกๆได้หลักสูตรที่ไม่เหมือนชาวบ้าน ได้เด็กที่ผลิตออกมาปุ๊บแล้ว กลายเป็นว่านี่คือทิศทางที่ชัดเจนและใช่ นะ มันก็เกิดความภาคภูมิใจ ดีใจที่ได้สนองพระราชทานสมเด็จย่า ดีใจที่ได้ช่วยเด็กชาวเขาที่ที่เขาขาดโอกาสให้ได้โอกาสอันนี้มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจ แล้วผ่านไปสักระยะหนึ่งเราหันกลับมามองเราก็จะรู้สึกว่า ฉันทำได้ยังไง